มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้วมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาข่าวดีครับพี่น้องตอนนี้ทางธกส.ปล่อยให้กู้เงินฉุกเฉินดอกเบี้ยต่ำสิบบาทต่อเดือนเช็ครายละเอียดเงื่อนไขอยู่ในคลิปนี้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน เมื่อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงเช้าของวันพฤหัสที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่พี่น้องๆที่ต้องการหาเงินนะครับเงินกู้ฉุกเฉินนะครับมาใส่ใจในชีวิตประจำวันในครัวเรือนตอนนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารจากทางธกส.นะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นเปิดเงื่อนไข คุณสมบัติทางธกส.นะครับให้กู้ฉุกเฉินรายละ หนึ่งหมื่น บาทคิดดอกเบี้ยสิบบาทต่อเดือนผ่อนโดนนะครับสามสิบเดือนบ่ต้องใส่หลักประกัน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ครับ ได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยการพักหนี้เกษตรกรครับสู่โควิด สิบเก้า ระบาดระลอกใหม่ รวมถึงโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาทสำหรับเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรรายละ หนึ่งหมื่น บาทคิดดอกเบี้ยสิบบาทต่อเดือน สำหรับเงื่อนไขและคุณสมบัติครับพี่น้องครับก็คือเป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ สำหรับวงเงินกู้ครับรายละบ่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนอัตราดอกเบี้ยครับพี่น้องครับอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หลักประกันนะครับในการค้ำประกันก็คือบ่ต้องใส่หลักประกันครับพี่น้องครับ สำหรับระยะเวลาในการขอสินเชื่อครับก็คือขอสินเชื่อทั่วประเทศได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่าจนกว่าจะเต็มวงเงิน สองหมื่น ล้านบาท ระยะเวลาชำระหนี้ครับพี่น้องครับพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยหกเดือนแรกนับจากมือกู้ กำหนดชำระคืนบ่เกินสองปีหกเดือนนับจากมือกู้ สามารถแบ่งค่างวดชำระได้ตามความสามารถในการชำระคืนอาทิเช่นรายเดือนก็คือรายสามเดือนและรายหกเดือน ทั้งนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องสามารถแจ้งความจำนงเข้าร่วมโครงการข้างต้นกับธกส.ผ่านช่องทาง ไลน์ Official บี เอ ซี Farmery หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยในกรณีพี่น้องแสดงความประสงค์ขอพักชำระหนี้จะปรากฏข้อความธกส.ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วเป็นการดำเนินการเสร็จสิ้น หากพี่น้องนะครับลูกค้าแสดงความจำนงขอสินเชื่อให้เลือกประเภทสินเชื่อที่ต้องการและกดถัดไปจะปรากฏข้อความธกส.ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยเป็นการดำเนินการเสร็จสิ้น และอีกช่องทางหนึ่งครับพี่น้องครับช่องทาง call center นะครับพี่น้องสามารถโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ย้ำครับ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 หรือพี่น้องสามารถเดินทางไปที่สาขาธกสในพื้นที่ที่พี่น้องอาศัยอยู่ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ทางธกสเป็นแจ้งมาครับสำหรับปล่อยให้กู้ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ยต่ำสิบ บาทต่อเดือนนะครับรวมถึงนะครับพักชำระหนี้นะครับหากพี่น้องสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดที่กับผมได้รายงานไปข้างต้นนะครับบ่ว่าจะเป็นทางช่องทางไลน์หรือว่า call center หรือว่าสิเดินทางไปที่สำนักงานธกสได้นะครับในพื้นที่ที่พี่น้องอาศัยอยู่ แต่ในยังไงก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับให้ได้รับโครงการดีๆจากทางรัฐบาลกันสุขทุกคน และสำหรับพี่น้องได้คำเมืองคลิปนี้แล้วจะเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ